สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญแจกทานหลวงพ่อรวยวัดตะโก จังหวัดอยุธยานะคะพี่ปี2560เป็นเนื้อฝาบาทนะคะพี่รุ่นรวยรวยเฮงเฮง ตอกโค้ดด้านหน้านะคะพี่สวยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่150นะคะ ถูกมากเลยนะคะพี่เป็นพระบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญยุทธหัตถีเป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช วัดป่าเลไลนะคะพี่จังหวัดสุพรรณบุรีปี2513นะคะพี่ปลุกเสกดีมากสภาพใช้นะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญองค์พระปฐมเจดีย์ครบ140ปี ปี2536นะคะพี่เป็นเนื้อทองเหลืองปลุกเสกพิธีใหญ่มากนะคะพี่น่าสะสมองค์นี้นะคะพี่ขอที่150นะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญรูปเหมือนฉลุเป็นเนื้อนวะโลหะนะคะพี่หลวงพ่อจวน วัดหนองสุ่มจังหวัดสิงห์บุรีปี2524นะคะพี่หายากสวยมากนะคะพี่น่าสะสม องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะสวยนะคะพี่องค์นี้นะคะพี่เป็น พระปิดตาเนื้อผง หลังยันนะคะพี่เศรษฐี เลี่ยมกรอบทองไมคอนจากวัดนะคะพี่ไม่ทราบที่สวยมากเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่150นะคะ คุ้มๆเลยนะคะพี่สวยมาก เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะสวยนะคะพี่องค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จศาสดายสส วัดบวรนิเวศนะคะพี่กรุงเทพปี2539โค้ดทองคำแท้ด้านหน้านะคะพี่ หลังตากาญจนาภิเษกปิดทองสวยมาก อันนี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ ถูกมากนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่กล่องเป็นแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญพระพุทธมงคลนายก หลังพปรนะคะพี่ปี2512ท่านเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์ปลุกเสกกล่องเดิมนะคะพี่สวย องค์นี้นะคะพี่ขอที่450นะคะเดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ นี่นะคะพี่ ถ้าใครชอบนะคะพี่จัดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะเก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ หลังตาแผ่นดินนะคะพี่หรือว่าสมเด็จเผ่า เป็นหลวงปู่นาควัดระฆังนะคะพี่ปี2495เลี่ยมพลาสติกเก่านะคะพี่น่าสะสมองค์นี้นะคะพี่ขอที่400นะคะ เดิมๆเลยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ สวยนะคะพี่องค์นี้ลายสวยด้วยนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระขุนแผนเนื้อผงลายนะคะพี่ปิดทองหลังเหรียญนะคะพี่ ปี2534นะคะพี่เป็นหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง เลี่ยมกรอบทองไมคอนอย่างดีนะคะพี่น่าบูชามาก องค์นี้นะคะพี่ขอที่350นะคะ ราคาถูกมากนะคะพี่รวมส่งทุกองค์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ นี่นะคะพี่เก่ามากนะคะพี่อันนี้นะคะพี่เป็นพระบัวเข็มเขมรหล่อโบราณนะคะพี่เก่ามากไม่ทราบที่นะคะพี่สภาพสมบูรณ์น่าสะสม องค์นี้นะคะพี่ขอที่400นะคะ นี่นะคะพี่เก่าๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระพุทธชินราชเนื้อชินเลี่ยมพลาสติกเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ ถูกมากนะคะพี่เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่นี่นะคะ สวยมากนะคะพี่ กล่องเป็นแบบนี้นะคะพี่ใหม่ๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อแช่มรุ่น102ปี วัดฉลองนะคะพี่จังหวัดภูเก็ตปี2553นะคะพี่เป็นเนื้อโลหะชุบทอง กล่องเดิมนะคะพี่สวยมากน่าสะสมนะคะพี่องค์นี้ขอที่250คุ้มมากนะคะพี่สวยจริงๆนะคะ สวยมากนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ นี่นะคะพี่กล่องเป็นแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปหล่อหลวงพ่อสำริดรุ่นหนึ่งวัดเชิงหวายนะคะพี่กรุงเทพปลุกเสกดีนะคะพี่กล่องเดิม สวยมากนะคะพี่เป็นเนื้อโลหะชุบทอง องค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะพี่ สวยนะคะ นี่นะคะพี่ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่กล่องเป็นแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญพระไพลีพินาศวัดบวรนิเวศนะคะพี่กรุงเทพปี2541นะคะพี่เป็นเนื้อทองแดงขัดเงาสวยมาก กล่องเดิมด้วยนะคะพี่ พระรัตนมงคลนะคะพี่ อันนี้นะคะพี่ขอที่150นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระนะคะ นี่นะคะพี่เก่าๆเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะสวยนะคะพี่องค์นี้นะคะพี่กล่องเป็นแบบนี้นะคะกล่องยังใหม่อยู่เลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระปิดตารุ่นหนึ่งปลดหนี้วัดป่าดอยผงคำนะคะพี่จังหวัดเชียงรายปี2562นะคะพี่ เป็นเนื้อหินหยกขาวกล่องเดิมสวยมากเลยนะคะพี่องค์นี้ขอที่200นะคะเดี๋ยวให้ดูองค์พระนะคะพี่สวยมากเลยนะคะ นี่นะคะพี่ สวยนะคะ เหมือนตรงนี้มีสลักอะไรด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่กล่องเป็นแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อเพชร หลวงพ่อเงิน รุ่นพุทธบารมีสมทบทุนสร้างวิทยาลัยสงฆ์ จังหวัดพิจิตรนะคะพี่ปี2558เป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่กล่องเดิมสวยมาก องค์นี้นะคะพี่ขอที่150นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ นี่นะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ นี่นะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อกระไหลทองพระพุทธชินราชวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกนะคะพี่กล่องเดิมนะคะพี่สวยมากองค์นี้นะคะพี่ขอที่150นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ นี่นะคะพี่กล่องเป็นแบบนี้เลย องค์นี้นะคะพี่เป็น สิงห์เนื้อโลหะสามกษัตริย์หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินจังหวัดลพบุรีปี2548นะคะพี่กล่องเดิมสวยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะคะพี่สวยนะคะ นี่นะคะพี่ถ้าใครชอบนะคะพี่จัดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ กล่องเป็นแบบนี้นะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหล่อ รูปเหมือนหลวงพ่อวัน วัดไทรงามนะคะพี่จังหวัดอยุธยา ปี2515นะคะพี่ที่ระลึกงานวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถกล่องเดิมนะคะพี่สวยมาก องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ เดี๋ยวให้ดูเหรียญด้านในนะคะ นี่นะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นปลักขิกไม้ขนุนแกะสภาพใช้นะคะพี่ไม่ทราบที่อันนี้นะคะพี่ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ นี่นะคะพี่สวยมาก องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญรูปไข่พระธรรมมุนีเนื้อโลหะชุบทองลงยานะคะพี่3องค์3สี หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีโรงพยาบาลสิงห์บุรีจัดสร้างปี2555กล่องเดิมๆเลยนะคะพี่ครบชุด3องค์สวยมากเลยนะคะพี่3องค์นี้นะคะพี่ขอที่400นะคะสวยมากนะคะพี่ต้องจัดแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในแต่ละองค์นะคะ องค์แรกนะคะพี่สีเขียวนะคะ สีเขียวเหนียวซับนะคะพี่ สวยมากนะคะพี่ ราคา400คุ้มมากนะคะพี่ ต่อไปนะคะพี่สีแดง สีแดงสวยเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะพี่ สีน้ำเงินนะคะ สวยทุกองค์เลยนะคะพี่ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้นะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0832971201 ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะ คลิปนะคะลงทุก 6 โมงเย็นของทุกวันนะคะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะขอบคุณมากค่ะ